ในเงามืดของตำนานกรีกโบราณมีชื่อหนึ่งที่กล่าวขานถึงความสยองขวัญความลึกลับและความไม่ธรรมดา นางคือ อีคิดนา นางอสูรผู้ครองพลังแห่งความชั่วร้ายลึกลงไปในโลกที่ซ่อนเร้นของเธอ อีคิดนา ร่างกายของนางเป็นการผสมผสานระหว่างความงดงามและความสยดสยองท่อนบนของนางคือหญิงสาวที่งดงามยิ่งนัก แต่นั่นคือสิ่งที่หลอกลวงท่อนล่างของนางคือสัตว์ประหลาดงูขนาดยักษ์เลื้อยพันไปมาลำตัวของนางช่างน่าสะพรึงกลัว ดวงตาของนางเปล่งแสงวาวโรจน์ในความมืดสะท้อนพลังอันโหดร้ายที่เก็บงำไว้ อีคิดนาเป็นคู่ครองของไทฟอนอสูรที่ทรงพลังที่สุดในตำนานกรีกหัวหลายร้อยของไทฟอนเปล่งเสียงคำรามแต่ละหัวคือความโกรธเกรี้ยวของธรรมชาติ แต่ในความน่ากลัวนั้นพวกเขาได้สร้างสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเหล่าลูกหลานสัตว์ประหลาดที่เกิดจากสองอสูร อีคิดนาคือแม่แห่งสัตว์ประหลาด นางให้กำเนิดเหล่าบุตรอสูร ผู้ที่นำความสยดสยองสู่โลกมนุษย์ เซอร์เบรสสุนัขสามหัวผู้เฝ้ายมโลก ไฮดราสัตว์ประหลาดแห่งโลกใต้พิภพงูน้ำที่หากถูกตัดหัวก็จะงอกขึ้นใหม่ และคิเมราสัตว์ประหลาดที่รวมเอาความดุร้ายของสัตว์สามชนิดมาอยู่ในตัวเดียว อีคิดนาไม่เคยปรากฏตัวในสายตาของมนุษย์ทั่วไป แต่ในถ้ำลึกของนางท่ามกลางความเงียบสงัดที่น่าหวาดกลัว นางซ่อนตัวและเฝ้าดูโลกมนุษย์ นางเฝ้ามองการต่อสู้ระหว่างวีรบุรุษและเหล่าสัตว์ประหลาดที่นางให้กำเนิดด้วยความภูมิใจ แต่ในขณะเดียวกัน นางก็รอคอยโอกาสที่จะแสดงพลังของนางออกมาอีกครั้ง แต่ความทะเยอทะยานของอีคิดนาไม่อาจหลบหนีสายตาของเทพซูสได้เทพผู้ปกครองแห่งโอลิมปัสผู้ไม่อาจยอมให้เหล่าอสูรครองอำนาจเหนือมนุษย์ได้ การต่อสู้ครั้งใหญ่ระหว่างพลังแห่งแสงและความมืดกำลังจะเริ่มต้นขึ้น และอีคิดนาแม้จะทรงพลังแต่นางก็ไม่อาจรอดพ้นจากโทษทัณฑ์ที่เทพซูสมอบให้ ตำนานของอีคิดนาอาจดูจบสิ้นลง แต่ในความเป็นจริง เงาของนางยังคงลอยอยู่ในความมืดเหล่าสัตว์ประหลาดที่นางให้กำเนิดยังคงสร้างความสยดสยองให้กับโลกมนุษย์ และบางทีในซอกหลืบของโลกที่เรายังไม่รู้จัก นางอาจจะยังคงรอคอยการกลับมาของนาง เพื่อทวงคืนพลังที่สูญเสียไป นี่คือตำนานของอีคิดนา ราชินีแห่งอสูรที่รอวันกลับมาทวงคืนอำนาจที่แท้จริงของนาง คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในเงามืด
ขอบคุณที่รับชมเงาลับแห่งราตรี Beliefs in Reality อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับและสยองขวัญครั้งต่อไป และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้สัมผัสความลึกลับไปพร้อมๆกัน แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในเงามืดของราตรี แล้วพบกันในความมืดของราตรีครั้งต่อไป